คุณค่ะ ครูบอกเสมอนะคะว่าเราจะ ไม่ทำตัวเป็นซูเปอร์สตาร์นะคะ ว่าเราไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ค่ะ ทำยังไงหนูก็ไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์นะคะ หนูคือนักร้อง ที่อยู่เมืองกาญนะคะ เป็นนักร้องที่มีพ่อแม่รักหนู หนูเป็นได้แค่นั้นนะคะ หนูเป็นนักเรียน ที่มีอาชีพเสริมคือการร้องเพลง หนูเป็นแค่นี้จริงๆนะคะ ฝากพ่อแม่ไว้เลยนะจ๊ะพ่อแม่จ๋า
เข้าไปลงแค่นี้หน่อย
หนูต้นข้าวสุปรียาไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์อย่างใดนะคะ
ก็เข้าไปเล่นกันนิดหน่อยแต่ไม่ค่อยได้ดูเลยว่าไปลงภาพเดียว
ไม่ใช่คนที่ดีที่สุดแต่ว่าหนูเป็นต้นข้าว เป็นลูกสาวของพ่อแม
เดี๋ยวมากก็จะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาจะเรา
่พ่อแม่รักหน
TikTok ใช่ไหมเราก็
ู แล้วก็อยากร้องเพลง
เข้าไปเล่นแค่ นิดหน่อยถ้าไปลง TikTok เนี่ย
ตอบแทนกลับคืนไปนะคะเท่านั้นจริงๆค่ะ
ก็พิมพ์ว่าไง
ขอบพระคุณนะจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะ มีครูเล่าให้ฟังว่า มีคนโทรมาหาวันนี้นะคะชื่อพี่ไม้ พี่ไม้เป็นใครรู้ไหมคะ พี่ไม้เป็นลูกชายของคุณพ่อพนมนพพร เจ้าของลิขสิทธิ์เพลงนะคะ สาวบางกรวย แล้วก็อีกหลายๆเพลงนะคะพี่ไม้บอกคุณครูว่า เราทำหนังสืออนุญาต ตามความถูกต้องนะคะ เพราะว่าต้นข้าวเป็นเด็ก นักเรียนนะคะที่ทำมาหากิน ส่วนเงินทองในการจ่ายนะคะค่าลิขสิทธิ์เนี่ย
นี่เนี่ยนี่ไง
ค่อยคุยกันวันหลัง
นี่
ตอนนี้ให้น้องได้นำเพลงมาใช้ก่อนนะคะ
มาเนี่ยกำลังมาเนี่ยมาอยู่
เสียงประมือให้พี่ไม้ได้ไหมจ๊ะ ขอบพระคุณมากๆพี่ไม้น่ารักมากๆนะคะ
จะนอนไม่ได้แต่มาแล้วล่ะ
ว่าแล้วก็ไปเลยจ้า
ไหนอะไร
สาวบางกรวยค่ะ
อะไร
ไป ไม่กลับมาเลยบางกรวย ไป ร่ำรวยอยู่ลำลูกกา หนุ่มแนงนายเมืองนนท์สิครา อยู่ลำลูกกา ก็เลยมาบางกรวย ไป เป็นหนุ่มปทุมธานี เงินก็ดีขายที่ดินรวย พอรวยพี่คงมีแฟนสวยทิ้งทางบางกรวยอยู่ลำลูกกา เธอย้ายไปดวงใจแทบหมด เพราะสาวเมืองนนท์ต้องทนบนหา อยากหิ้วมังคุดและพุทธาไปให้หลายหน้าไม่กล้าจะทำ วันไหนว่างให้มาบางกรวย รวยไม่รวยไม่เคยล่วงล้ำ ยังเป็นหนึ่งคนถึงประจำ ไม่เคยลืมคำคนลำลูกกา 18,000 คนในช่องต้นข้าว พิมพ์บอกหนูหน่อยว่าชมจากที่ไหนกันบ้าง อยู่ตรงไหนกันบ้าง อยากรู้อยากทราบนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ เธอย้ายไปดวงใจแทบหมดเพราะสาวเมืองนนท์ต้องทนบนหา อยากหิ้วมังคุดและพุทราไปให้หลายหน้าไม่กล้าจะทำ วันไหนว่างให้มาบางกรวย รวยไม่รวยไม่เคยล่วงล้ำ ยังเป็นหนึ่งคนถึงประจำ ไม่เคยลืมคำคนลำลูกกา ชมจากชลบุรี ภูเก็ต โคราช สมุทรสาคร ขอบพระคุณมากๆ